สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวเสริมของเกมยอดฮิตนะครับ นั่นก็คือ Spirit Island The Jagged Earth
Have you any idea why?
ไม่มี The แฮะนะครับ ผมพูดชื่อผิดนะ Jagged Earth เฉยๆนะครับ ชอบติดคำว่า The มาจากไหนก็ไม่รู้นะ ซึ่งตัวเสริมนี้เป็นตัวเสริมใหญ่อันแรกของเกมนี้เลยนะ ก็มีหลายๆคนเนี่ยที่ตื่นเต้นกับมันมากๆเลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า Spirit Island เนี่ยเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับ และเป็นเกมที่ไม่มีใครคิดเลยว่ามันจะมีตัวเสริม เพราะว่าทุกอย่างมันอิ่มมากๆเลย ทุกอย่างที่เขาดีไซน์มาครับ ไม่มีคือแบบไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเติมอันนี้มันต้องขาดนี้นะ เพราะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยตัวเสริมเนี้ยมันจะไปต้องซื้อหรือเปล่านะครับ มันเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าตัวเสริมเนี้ยมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง แล้วก็มาดูความคิดส่วนตัวของผมแล้วกันว่าผมคิดไงกับตัวเสริมตัวนี้บ้างครับผม
บี Wish ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆ จำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆ ได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ แผ่เรียงมาให้ดูแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นต้องขอพูดขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับผม กล่องนี้นะครับมีสปอนเซอร์นั่นก็คือร้าน Fun House นั่นเองนะครับผมก็ใครที่อยากได้นะก็สามารถติดต่อไปทางร้าน Fun House ได้นะครับผมอ่าก็สปอนเซอร์ตัวเองอะ <laughs> ช่วงนี้ช่วงนี้บอกว่าไม่มีสปอนเซอร์นะครับแล้วก็ไม่มีรายได้จากอะไรเลยนะก็เรียกว่าเป็นคลิปขายของแล้วกันนะครับแต่ว่าเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวอะไรเนี่ยก็จะพยายามไม่อย่าเรียกว่าพยายามผมทำงี้มาโดยตลอดเนาะก็คือเราจะพูดความจริงนะว่าเรารู้สึกไงจริงนะไม่มีเสแสร้งนะครับเพราะว่าช่วงนี้อันไหนที่มันไม่ค่อยดีเราก็ไม่รีวิวอ่ะไม่รู้รีวิวด้านด้านลบไปรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับเรามารีวิวอะไรให้คนเสียตังค์กันดีกว่านะโอเคก่อนอื่นครับมันจะเพิ่มบอร์ด island นะครับมาสองอันบอร์ดเกาะนะครับผมซึ่งมันจะทำให้เล่นได้ถึงหกคนเลยทีเดียวนะครับแน่นอนก็จะมีโทเค็นของสีเพิ่มมาอีกสองสีด้วยนั่นคือสีส้มกับสีเขียวนะครับผมก็ด้านหลังก็ยังเหมือนเดิมเป็นเหมือนแบบอ่าเป็นแบบเป็นธีมนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแบบ casual นะครับผมอ่ะส่วน <coughs> โทเค็นนี้บอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้มากับตัวเสริมนี้นะอันนี้จะเป็นตัว upgrade kit นะครับที่มีขายแยกอีกทีนึงแต่ตัวเสริมนี้ก็มาพร้อมกับโทเค็นพวกนี้ด้วยแต่ว่าผมไม่ได้พันออกว่าผมใช้อันนี้ดีกว่าเท่กว่านะครับหมายความว่าต่อให้คุณไม่มีตัวเสริมก่อนหน้าเป็นตัวเสริมเล็กที่เป็น Branch and Core ที่มันจะมีโทเค็นพวกนี้มาให้อ่ะคุณมีตัวแค่ตัวหลักและซื้อตัวเสริม Jagged Jagged Earth เนี่ยก็มีโทเค็นนี้มาให้นะครับผมแล้วก็มีโทเค็นใหม่มาด้วยนะครับเป็นโทเค็น อ่าผมจำชื่อโทเค็นไม่ได้แต่มันจะเหมือนเหมือนดินแดนที่แบบยากแก่การอยู่อาศัยอ่ะนะครับถ้ามีโทเค็นนี้อยู่เนี่ยมันก็จะทำให้อ่าตัวเวลาเกิดการ damage ไม่ว่าจะ damage บ้านเห็ดหรือ damage พวกอ่า invader นะครับผมก็จะทำให้ damage เพิ่มขึ้นหนึ่งต่อหนึ่งโทเค็นอันนี้นั่นเองนะครับก็ทำให้ เราทำลายบ้านเขาได้ง่ายขึ้นแล้วก็รวมถึงบ้านของเราไอ้บ้านเห็ดเนี่ยก็จะโดนทำลายได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันเพราะมันมัน เลวร้ายอ่ะมันเลวร้ายมากๆนะครับมันอยู่อาศัยไม่ค่อยได้นะครับถ้าใครเล่นแค่ตัวหลักใช่ไหม <coughs> อ่ามีอีเวนต์เพิ่มมาด้วยมีอีเวนต์เพิ่มมาด้วยเยอะมากๆเยอะมากๆเลยนะต้องบอกว่าคือ ถ้าใครเล่นแค่ตัวหลักจะไม่คุ้นกับการ์ดนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่น Branch and Claw เนี่ยตัวเสริมที่สองที่เป็นกล่องเล็กเนี่ยจะมีอีเวนต์เข้ามาให้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาให้เพิ่มอีกประมาณเท่าตัวเลยนะ นะครับเยอะมากๆจุดเด่นของอีเวนต์คืออะไรคือปกติแล้วเวลาเราเล่นตัวหลักใช่ไหมครับเราจะรู้สึกว่าโอเคเราเป็นเทพที่เราพยายามที่จะขับไล่เหล่าผู้ลุกรานนะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราพยายามอยู่คนเดียวอะทำไมพวกแบบคนอื่นๆสิ่งมีชีวิตในเกาะไม่ช่วยเราเลยไม่มาช่วยเราบ้างเลยนะครับบ้านเห็ดก็แค่แบบรอดูวันโดนถล่มทิ้งไม่มีการหืออือต่อสู้กันเลยนะครับซึ่งอีเวนต์พวกนี้ครับมันจะ lively มันทำให้เกาะของเราเนี่ยรู้สึกมีชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถูกขับเคลื่อนด้วยอีเวนต์พวกนี้เลยนะอ่าเนี่ยอย่างเช่นอ่าทุกอีเวนต์ครับจะมี action ของบ้านเห็ดอยู่ว่าบ้านเห็ดอ่ะมันทำอะไรนะครับมันไม่ได้อยู่เฉยๆแต่ว่าเขาก็พยายามขับไล่พวก invader ช่วยเราไปด้วยเนาะอย่างเช่นเนี้ยก็บอกว่าเฮ้ยบ้านเห็ดมีสอง defense อันนี้ก็ทำให้มันจะมีแบบบ้านเห็ดงอกขึ้นมามีบ้านเห็ดช่วยกันเอา blight ออกบ้านเห็ดช่วยโจมตีอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีพวกนี้เวลาเปิดอีเวนต์มาในแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะ run ตามนี้เลยนะครับดู situation นอกจากนั้นครับมันยังมีสัตว์ป่าเพิ่มเข้ามาด้วยนะใน Branch and Claw นะครับแต่หลายคนที่เล่น Branch and Claw เราจะรู้สึกว่าไอ้โทเค็นพวกนี้มันไร้สาระมากเลยมันไม่ค่อยช่วยอะไรเราเลยถูกไหมมันก็จะมี passive ของมันแหละนะครับที่อ่าเดี๋ยวผมเอา passive มันให้ดูนะมันจะอยู่หลังคู่มือนี่อ่า ก็จะมีบอกอยู่ว่าโอเค disease เนี่ยมันทำให้เป็นโรคระบาดเนาะทำให้อ่าทำให้เขาจะสร้างอะไรไม่ได้ เวลาเขาจะสร้างเนี่ยจะโดนรีมูฟอ่าก็จะทำให้สร้างไม่ได้แล้วก็เอาโทเค็นนี้ออกนะหรือว่าอันนี้เป็นป่าทึบอะไรสักอย่างนะครับ มีเถาวัลย์เยอะแยะมากมาย ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยมา explore ในครั้งต่อไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันมาเนี่ยก็ให้เอานี้ออกแทนนะครับ มี strip นะครับผมก็ทำให้ป้องกัน damage ได้นะครับ เป็นแบบว่าลุกการลุกฮือเขาของชนเผ่าอะไรเงี้ย อ่านี้ Badland ใช่โทเค็นนี้เรียกว่า Badland ทำให้ damage ที่เกิดขึ้นกับ Invader และดาชาเนี่ยเพิ่มขึ้นหนึ่งนะ อ่า ก็ โทเค็นเนี่ยโอเค มันจะมี passivity ครับ แต่ว่าหลักๆแล้วมันจะมีโทเค็นสัตว์ครับ หรือ beast นั่นเองที่เขาบอกว่าไอตัวเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้หรอก แต่มันจะมันจะเคลื่อนไหวก็ต่อเมื่อมี power บาง power หรือการ์ด fear บางอันหรือ event card บางใบนะครับ แต่ว่าถ้าคุณรู้กันดีก็คือว่าตัวหลักเนี่ยมันไม่มีโทเค็นนี้มาให้ แล้วพอ Branch and Claw มันก็เพิ่งมีโทเค็นนี้มา มันทำให้พวก power ต่างๆ ของภาคหลักเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เล่นกับโทเค็นนี้เลยครับทำให้ไอ้โทเค็นนี้มันอยู่งั้นแล้วก็อยู่แบบไร้ประโยชน์อยู่งั้นนานๆทีถึงจะยกเว้นจะฟลุกเปิดเจออีเวนท์ที่ไอ้โทเค็นนี้ช่วยทำ damage หรืออะไรก็ว่าไปเหมือนเป็นสัตว์ร้ายมาแบบ มาช่วยเกาะนี้ด้วยอ่ะมาแบบพวกเสือจระเข้อะไรเงี้ยนะครับมาแบบช่วยปกป้องเกาะเนาะในการแบบไล่กัดไล่กินพวกลุกลานอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งภาคนี้ครับเขาก็เลยเพิ่มอีเวนต์มาเนาะเพื่อที่อ่าเล่นกับไอ้พวกโทเค็นนี้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโทเค็นโรคระบาดหรือโทเค็นสัตว์ร้ายนะครับผมและไม่ใช่แค่นั้นครับก็จะมี fear card ใหม่ๆนะครับที่มาเล่นกับโทเค็นพวกนี้ด้วยนะครับอ่าอย่างเช่น นี่ใบนี้เห็นไหมก็จะเล่นกับพวกโทเค็นพวกนี้นะครับทำให้โทเค็นนี้มี defense เพิ่มขึ้นเล่นกับ strip token นะครับผม แล้วก็รวมถึงครับ power ต่างๆด้วยนะครับ ที่ตอนนี้จะมีเล่นกับพวกโทเค็นสัตว์สัตว์และอย่างเช่นนี้เห็นไหมก็จะเล่นกับโทเค็นสัตว์นะครับผมอ่าอันนี้เล่นกับโทเค็น Badland เนาะก็จะถัวเฉลี่ยแต่คือในในอดีตอะในในภาคหลักมันไม่มีใบไหนที่เล่นกับโทเค็นสัตว์เลยไงอ่านี่เห็นไหมก็ไป add สัตว์ลงไปได้นะครับทำ damage แล้วก็ add token ต่างๆ นานานะครับพูดง่ายก็คือว่าเนี่ยนี่มีอันนี้ด้วยนะครับ สัตว์ร้ายเป็นวิญญาณสัตว์ร้ายนี่อันนี้ก็เรียกกันสัตว์เช่นเดียวกันเห็นไหมดีรูปเป็นสัตว์ก็รู้แล้วอ่ะมันทำให้เกาะนี้เนี่ย lively อ่ามีสิ่งมีชีวิตนะครับผมอ่าซึ่งตัวเสริมก็จะเพิ่มนี่ครับตัวเสริมกล่องใหญ่นี่เพิ่ม power และ major power มาอีกเยอะมากๆ เยอะมากๆจริงๆนะครับ นอกจากนั้นครับเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยต้องการเอาก่อนอื่นให้ดู component ก่อน เพิ่มมาด้วยนะ เพราะว่ามันเพิ่มเกาะอีก สองเกาะแน่นอน component ก็ต้องใช้เยอะขึ้นเนาะนอกจากนั้นครับนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการครับ มันคือเทพใหม่ๆนะที่ทำให้เราเนี่ยโหมีลูกเล่นหลากหลายมากยิ่งขึ้น combo กันนะครับ มีตัวให้เลือกเล่นเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ เยอะมากหนึ่ง สอง สามเทพอีกาสี่นี่อะไรวะเนี่ยเทพปูอ่ะห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบตัวโอ้โหเยอะมาก เยอะมาก นี่คือแค่แค่ภาคนี้นะ ถ้าไปรวม Branch and Claw กับภาคหลักโอ้โหมันเยอะจริงๆ เยอะจริงๆนะครับ แต่ว่าเทพของภาคนี้นะครับ ส่วนใหญ่ complexity ก็จะไม่ low นะ จะเป็น moderate ถึง high นะครับ แล้วมีแบบ very high ด้วยนะ ถ้าจะไม่ผิด นี่นี่ very high ทำไมมาถึง very high ล่ะ ลองมาดูนะครับ โอ้โหมันแบบมันอัพได้หลายสายมากเลย แล้วแต่ว่าเราจะไป advance ตรงไหนนะ อ่า เนี่ย high moderate นะครับ ง่ายสุดคือ moderate แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่นี่นี่ก็ very high อันหนึ่งนะ คือเล่นยากมากๆตัวนี้นะครับผม เพราะว่ามีแต่ utility กับ defense นะครับ ไม่ค่อยมีอย่างอื่นก็ต้อง combo กับเทพอื่นเอาด้วยนะ แต่ตัวนี้มันจะปั๊มโทเค็นได้นะครับ นี่มันจะมี in growth นะที่เลือก gain gain element ได้นะครับ ก็ทำให้มี component ที่เพิ่มเข้ามาอีกก็คือ element token นี่เองนะครับ เวลาเรา gain element เนี่ยเราก็หยิบ element ตรงนี้ไปนะครับ นอกจากมีนอกจากนั้นยังมี action พิเศษสำหรับพวก power การ power ต่างๆ หรือความสามารถพิเศษของอาเทพต่างๆ นั่นคือการ isolate land นั่นเองนะครับ สมมติผมเป็นผู้เล่นสีแดงผม isolate land นี้ไว้ปุ๊บ มันจะทำให้อ่าเวลา เกิด phase phase ของ Invader ที่เขาจะมาแบบเอาตัวละครมาลงอะไรเงี้ยนะครับ มันจะป้องกันไม่ให้ตัวนั้นอะมาลงได้นั่นเอง แม้แต่แบบจะมีบ้านอยู่ข้างๆหรือก็ตามเขาจะมาลงตรงนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งเนี้ยก็จะเป็นเหมือน keyword ใหม่เนาะความสามารถใหม่ที่เพิ่มเข้ามาภาคนี้ก็ทำให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่แน่นอนครับก็มาพร้อมกับการ์ดเริ่มต้นของเทพแต่ละตัวนะครับผมซึ่งมี สิบ ตัวนะนะครับ แต่ว่าครับอ่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยภาคใหม่มาก็ทำให้เราลืมเทพเก่าๆที่มันเล่นง่าย ๆ แบบตรงๆไปเลยนะ เราก็ยังถ้าเราคิดถึงเทพเก่ามีการ์ดนี้ให้ด้วยนะครับการ์ด Expect เพื่อเพิ่มความซับซ้อนของเทพเก่าๆให้เรานะครับผมอ่าอย่างเช่น อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยก็มีให้เลือก สอง ใบเลยนะอ่า Shadow Freaking Light Flame นะครับ ซึ่งเนี่ยมันจะบอกอยู่ถ้าเราใส่ใบนี้ไปทำให้ complexity มันเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ หรือถ้าใส่ใบนี้ไปก็ทำให้มันน้อยลง อันนี้จะเป็นอ่าไปปรับเปลี่ยนอ่าตัวความสามารถพิเศษที่เป็น passive อะที่ที่มันบอกอยู่ล่างซ้ายอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นในการ์ดนี้แทนนะครับอ่าหรือแม้แต่ตัวหินตัวนี้ที่มันเน้น defense เล่นง่ายๆนะครับผมถ้าอยากทำให้มันอ่าอันนี้ก็ยังเล่นง่ายเท่าเดิมว่าแต่ว่าทำให้มันมีลูกเล่นทำให้เล่นสนุกขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยก็จะเป็นของตัวภาคหลักหมดเลย หรือแม้แต่ไอ้นกนี้ที่อ่าโจมตีโจมตีโจมตีอ่าก็อยากทำให้เล่นยากขึ้นก็นี่ครับก็จะเป็นความสามารถใหม่ๆที่อ่าเน้นมาช่วย add fear แล้วก็เล่นกับโทเค็นด้วย strip token นะครับผมหรือว่าจะเอาสายนี้ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ อ่ะแล้วก็นอกจากนั้นมันยังมี power หรือ event บางอันครับ ที่จะมีผลตลอดทั้งเกมเลยก็มันจะใช้การ์ดใบนี้นะครับผมอย่างเช่น มันจะมี power อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่เวลาเล่นปุ๊บเนี่ยผลเนี้ยมันจะอยู่ตลอดนะครับ ก็ให้เราการ์ดเนี้ยวางไว้บนโต๊ะนั่นเองนะครับ ให้รู้ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยมี rule ใหม่มา adapt แล้วนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี แน่นอน scenario ใหม่ๆ แล้วก็ Invader ใหม่ๆนะครับสำหรับคนที่เล่นแล้วรู้สึกมันง่ายเกินไปก็ add พวกนี้ไปเนาะที่ทำให้การเล่นเนี่ย challenge มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือ ทั้งหมดนะที่เพิ่มเข้ามาใน Jagged Earth นะครับ ต้องบอกว่า อิ่มอะอิ่มเลยนะครับคอนเทนต์นี่แบบ เยอะพอๆกับตัวหลักเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเอยหรือว่าตัว Spirit Board เอยนะครับผมอ่ะความจริงมีอันนี้ด้วยลืมบอกนะครับ ก็นั่นก็คือตัวการ์ด Bright นะครับผมซึ่งมันจะมี mechanic ใหม่นิดนึงด้วยที่แบบว่าอ่าเนี่ยพอเจอด้านนี้ปุ๊บนะครับ มันจะมีแบบว่าอยู่ไหนวะอ่าอย่างเช่นเนี้ยอ่านะครับถ้า flip แล้วปุ๊บบอกว่า draw a new bright card อ่ามันจะมีการแบบ สับเขาเรียกอะไรใช้ bright card มากกว่าหนึ่งใบ ปกติ bright card มันใช้แค่หนึ่งใบนะครับผม นอกจากนั้นความจริงเรื่องตอน setup เนี่ยมันจะมี setup พิเศษด้วยนะ ที่แบบว่าอ่าให้เราวาง โทเค็นสัตว์ไว้นะครับ ในดินแดนที่ว่างดินแดนว่างเปล่า ก็คือที่ไม่มีไอคอนบนนี้ที่เป็นเลขต่ำที่สุด ซึ่งในบอร์ดนี้มันคือเลข หก แล้วก็วางไว้ตั้งแต่เริ่มเลยนะ แล้วก็จะมีโทเค็นโรคระบาดนะครับผม disease นะครับผมให้วางไว้ในดินแดนหมายเลขสองที่มีเมืองนะครับอ่ะก็วางไว้เริ่มต้นเหมือนแบบเอ้ยเป็นชุมชนที่เป็นเมืองอ่ะอ่ะก็มีโรคระบาดแล้วก็ชุมชนว่างที่ว่างๆก็มีสัตว์ป่าอะไรเงี้ยทำให้เราสามารถเล่นอ่า power power อะไรที่เกี่ยวกับสัตว์หรือ event อะไรที่เปิดมาที่เกี่ยวกับสัตว์กับ disease เนี่ยไม่ใช่แบบมันไร้ผลในช่วงต้นเกมเพราะยังไม่มีโทเค็น add ไปไงก็ทำให้เออ มันมีประโยชน์ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมี add เพิ่มเติมเข้ามา ก็แล้วแต่ power หรือว่าแล้วแต่อีเวนท์ที่เราเจอนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าครับ ว่าผมคิดยังไงกับตัวเสริมนี้บ้างครับผม Spirit Island Jagged Earth
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก
ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ออกมาแล้วก็เซอร์ไพรส์ผมมากๆเลยนะครับสำหรับ Spirit Island นั่นเองนะครับก็คือแบบเล่นครั้งแรกก็ขนลุกเลยนะเพราะตอนนั้นที่เล่นครั้งแรกเนี่ยมันแอร์มันลงพอดีนะครับไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะคือคือ ผมรู้สึกว่ามันหายากมากเลยนะครับสำหรับเกมที่ มีระบบที่ดีซับซ้อนนะครับแล้วก็ combo สนุกสนานมี replayability ในการ cross กับเขาเรียกในการ cross พวก power ต่างๆเนาะเพราะว่าเราเล่นแต่ละเกมเราเจอ power เหมือนกันอยู่แล้วหรือต่อให้เจอใบเดิมแต่ว่ามัน cross กับใบอื่นๆน่ะแล้วทำให้อารมณ์ที่ไม่เหมือนเดิมรวมถึงมี spirit ให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีความสามารถที่ ที่แบบแตกต่างกันไปเลยนะแบ่งสายชัดเจนนะครับมีการเริ่มต้นที่ไม่เหมือนกันรวมถึงอ่าระบบ puzzle ที่ดีมากๆนะที่ดีมากๆคำว่า puzzle คือมันต้องคิดเป็นขั้นเป็นตอนจะเอานี้ลงก่อนอันนี้เป็นนี้อันนี้ไปกันตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับผมคือระบบมันออกมาแบบออกแบบมาอย่างดีมากๆและเป็นเกมที่จัดว่าหนักพอสมควรนะในการคิด puzzle อะไรพวกนี้นะครับ แต่ครับแต่ปกติแล้วเนี่ยบอร์ดเกมที่มี weight หนักๆนะครับ weight หนักๆที่สนุกอะที่แบบว่า อ่ามันมีอะไรคิดสนุกมากอ่ามีการทำให้เรารู้สึก satisfy อ่ามีการดิ้นรนมีความยากที่ที่เหมาะสำหรับเกมเมอร์เนี่ย ส่วนใหญ่เกมแนวนี้นะครับ เขาจะไม่ค่อยสนธีมเท่าไหร่เหมือนเขามีระบบที่ดีก็คือเกมแนวยูโรทั่วไปอ่ะที่เห็นเนาะเขาจะมีระบบที่ดีครับแล้วก็พยายามใส่ธีมมาให้พอมีเนื้อเรื่องพอแบบว่าเล่นแล้วเรารู้ว่าเราเล่นเราเล่นเป็นใครเราทำอะไรอยู่เนาะคือมันไม่ใช่แบบ abstract แบบไม่มีอะไรเลยอ่ะนะครับหรือถ้าเป็นเกมแนวที่เน้นธีมจ๋าๆไปเลยใช่ไหมเขาก็จะพยายามอิงธีมครับบางครั้งการที่อิงธีมจนเกินไปอ่ะมันทำให้ balance ในเกมมันไม่ค่อยดีหรือว่าทำให้ความสนุกเนี่ยมันของบอร์ดเกมมันหายไปเพราะเขาต้องการที่จะเน้นธีมนี้นะต้องการทำให้โอเค ที่กดตรงนี้ไปอย่างนี้เพราะว่าเราอยู่ในโลกแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับมันอาจจะไม่ make sense อาจจะไม่ balance อะไรเงี้ยแต่เขาต้องการให้มันอิงธีมอะไรเงี้ยนะครับแต่เกมนี้ผมรู้สึกว่าเขาสามารถเอาสองอย่างมารวมกันได้อะคือ ปกติแล้วเนี่ยหรือแบบอ่ะสมมติเล่นแพ็กอ่ะผมเคยเล่นแพ็กแพ็กแพ็กเรเนซองส์นะครับแพ็กเพอร์มาอะไรพวกเนี้ยนะครับคือ คือมันมีบางอย่างที่โอเคเล่นการ์ดเนี้ยมันเกิดนี้ขึ้น แต่มันก็จะมีคำอธิบายนะว่าเพราะอะไรมันถึงเกิดอย่างนี้ได้ แต่บางทีมันก็แบบตังหงิดตังหงิดอะแล้วทำไมเป็นอย่างนี้มันถึงจะเกิดเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย มันไม่ใช่แค่แผงในซ้อมมันมันหลายเกมหลายเกมมากเลยพูดโดยเฉพาะพวกเกมยูโรทั้งหลายนะที่แบบว่าเออเราจะเอาภาพมาขายแต่ทำไมเราต้องมาเอาอันนี้ก่อน แล้วถึงจะเป็นอันนี้ทั้งที่ความเป็นจริงมันควรเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับ แต่เกมนี้เนี่ย คือคือเกมพวกนั้นอะโอเค เวลาเราเล่นเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่าเห็นภาพ เราไม่รู้สึกว่า เราเห็นไอ้คนนี้มันกำลังทำอันนี้อยู่ หรือว่าเห็นเหตุการณ์เนี้ยมันกำลังเกิดขึ้นในบนโต๊ะอะเราไม่ค่อยเห็นตรงนั้น เราเห็นแค่โอเคกลไก mechanic ว่าเราจะได้แต้มขนาดไหนแต้มใครนำไปแล้วบ้างอะไรไง ส่วนใหญ่เห็นหรือแม้แต่แบบอ่าหรือล่าสุดเกมที่ผมชอบมาก Crystal Palace ถูกไหมที่ เราจัดนิทรรศการเอาของไปโชว์นู่นนี่นั่น แต่เราไม่ได้รู้สึกเลยว่าเราเอาของไปโชว์อยู่ เราแค่แค่รู้สึกว่าเราเล่นเกมที่ตัดเพื่อนนะทอยลูกเต๋าแล้วก็แบบ manipulate ลูกเต๋าแบบ manage ดีๆ ให้แบบได้แต้มให้เยอะที่สุด คือเรารู้สึกแค่นั้นจริงๆนะ แต่เกมนี้เนี่ย เรามันมันกลับมันมันเหมือนเล่นเกมคอมที่เราเคยเล่นเกมแบบอารมณ์ที่เป็นแบบ God Simulator ไหมเกมที่เราสร้างโลกอ่ะเหมือนเหมือนเล่น The Sims สมัยก่อนอ่ะที่เราสร้างเมืองเสร็จแล้วเราก็ใส่ก็อดซิลล่าลงไปใส่พายุหมุนลงไปแล้วเราก็เห็นคนโกลาหลวุ่นวายวิ่งหนีอะไรกันเห็นตึกรามบ้านช่องแบบกำลังพังพินาศอะไรเงี้ยนะครับคือคือเราไม่ใช่แค่จะเล่นเพื่อ objective อย่างเดียวแต่เราเห็นภาพไปด้วยคือเราเล่นแล้วเราเห็นภาพไปด้วยอ่ะเออคือเกมนี้มันทำให้ได้ถึงขนาดนั้นจริงๆนะอย่างเช่นแบบเออเป็นเป็นการ action ที่แบบดึงลงถ้าคนอยู่ริมทะเลก็สามารถเอาคนออกได้ซึ่งรูปการ action มันเป็นแบบคลื่นซัดขึ้นมาอะไรเงี้ยคือคือเขาสามารถถ่ายทอดผ่านทาง artwork ของการ์ดได้อย่างดีมากแล้วก็ชื่อการ์ดเอ่ยนะครับทำให้เราเห็นภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้นในดินแดนตรงนั้นหรือมันมันทำให้เราเห็นภาพว่าเราใช้พลังอะไรเราสร้างพายุไปปื้มไปเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นหรือแบบมีจระเข้รุมกินเนื้ออะไรเงี้ยคือแบบมันจะทำให้แบบไอ จุดที่แบบมีสัตว์เงี้ย สัตว์หนึ่งหนึ่งโทเค็นเนี่ยโจมตีสองเราก็จะเห็นภาพว่าโอ้โหแบบสัตว์มันออกมาแล้วก็แบบมากัดกินคนในนั้นอะไรเงี้ยหรือแม้แต่การต่อสู้ของชนเผ่าจากการ์ดอีเวนต์ต่างๆนานาที่เราเห็นว่าชนเผ่าพยายามทำอะไรอยู่มีคนแบบบุกรุกขึ้นมาชนเผ่าก็ยื้อต่อสู้คือเราเห็นความเป็นไปในเกาะเนี้ยเราเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเราทำปาฏิหาริย์อะไรเพื่อช่วยคนเหล่านั้นบ้างคือมันเห็นภาพอ่ะมันเห็นท่าคือ เพราะว่าอะไรเพราะว่าโอเคหนึ่งคือ artwork ครับคือเขาใส่ใจเรื่อง artwork มากเอาจริงถ้ามีแค่ตัวหนังสือแล้วไม่มี artwork นะภาพตรงนี้จะหายไปเลยจริงๆและที่เขาลงทุนคือ artwork ทุกใบมันไม่ซ้ำกันเลย คือเขาเขาซื้อ art เยอะมากเลยนะถ้าถ้าพูดในแง่มุมของคนที่ออกแบบบอร์ดเกมเนาะ art เนี่ยแพงมากเลยนะแล้วคือทุกใบอ่ะไม่ซ้ำกันเลยเว้ยแล้วก็รวมถึงตัวละครต่างๆอะไรเงี้ยทั้งดีไซน์เอ่ยความสามารถพิเศษเอ่ยต่างๆเอ่ยอะไรเงี้ยมันสอดคล้องกันมากๆเลยคือแบบตัวที่ดูเป็นหินใช่ไหมมันก็จะแบบสร้างแบบเขาเรียกอะไรอะ สร้างพลังป้องกันอ่าไปเสริมป้องกันตรงนู้นตรงนี้ได้ หรือตัวที่แบบดูแบบน่ากลัวน่ากลัวก็จะเสริม fear แบบว่าสร้างความกลัวให้คนที่เข้ามายังเกาะนี้ให้ฝันร้ายอะไรแล้วจู่ก็ย้ายออกไปเอง เพราะว่าเกิดความกลัวเกิดขึ้นอะไรเงี้ย หรือตัวตัวของภาคหลักที่เป็นสายฟ้าอะไรเงี้ยก็เราก็มีท่าฟ้าผ่าเปี้ยงป้างให้บ้านเขาระเบิดไฟไหม้อะไรเงี้ยนะครับ เออคือคือเขาคือมันไม่ใช่แค่ออกแบบ แนวทางการเล่นของตัวนั้นๆ แต่เขายังใส่ใจเรื่อง ธีมธีมอ่าที่ให้มาเป็น element ต่างๆ เอยเออหรือแม้แต่ element ในการ์ดอ่ะที่มันจะมีธาตุไฟธาตุแสงธาตุอะไรพวกนี้เนาะคือไอ้ธาตุพวกนี้เนี่ยเขาก็ยังใส่ใจว่าธาตุไหนมันเน้นหนักไปทางด้านไหนนะครับผมอันนี้อันนี้พูดถึงตัวหลักยังไม่พูดถึงตัวเสริมเลยนะอ่าเนี่ยหรือเนี่ยแต่ละตัวก็จะมีแบบมีประวัติของมันว่ามันเป็นเทพเจ้าแนวไหนอะไรยังไง หรือแม้แบบการสร้างวิหารในจุดต่างๆ เรามีวิหารอยู่ตรงนู้นตรงนี้เราก็สามารถสร้าง สร้างปรากฏการณ์สร้างปาฏิหาริย์แถวๆนั้นได้อะไรประมาณนี้นะครับผมเออเป็นเกมที่เล่นแล้วหายากมากๆนะเกมที่สามารถทำได้อย่างเงี้ยทำให้เราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็น simulator อ่ะเห็นความเป็นไปเกิดขึ้นในเกาะนั้นๆอ่ะด้วยตาตัวเองและเรา control มันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วพอมาเป็นตัวนี้อ่ะ พอมาเป็นตัวเสริมที่แบบเพิ่มโทเค็นนี้ขึ้นมาอย่างที่ผมพูดไปในช่วงที่ที่แนะนำโมดูลต่างๆเนาะคือมันทำให้เกาะมันมีชีวิตขึ้นมา เรารู้สึกว่าเห็นชาวบ้านทำอะไรบ้างรู้สึกว่าเห็นโรคระบาดเราเห็น สัตว์ป่าต่างๆ ที่ก็พยายามปกป้องที่อยู่ของตัวเองอะไรเงี้ยนะครับผ่านทางอีเวนต์พวกนี้ซึ่งก็ทำได้ดีมากๆเลยนะ แล้วตัวเสริมนี้ต้องมีหรือเปล่านะครับอ่ะสรุปต้องมีหรือเปล่า คือถ้าคุณยังไม่มี Branch and Claw ก็มีตัวนี้เลยก็ได้ อันนี้แนะนำเลยเพราะว่าอย่างที่บอกมันจะทำให้เกาะนี้มัน lively เกาะมันมีชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเองไม่ใช่เกาะแห้งๆ ที่แบบเป็นเกาะร้างไม่มีอะไรเลย แล้วมีคนพยายามขึ้นมา แล้วเราก็แค่พยายามปกป้องเกาะร้างนั้นๆน่ะแต่เนี้ยเราจะไม่ได้รู้สึกเลยว่าเกาะนั้นมันร้าง มันรู้สึกว่ามันมีชีวิตจริงๆนะครับ แล้วก็แน่นอนว่า ตัวหลักเนี่ยมันอิ่มอยู่แล้วจริงมันอิ่มอยู่แล้วจริงไม่มีใครคิดเลยว่ามันจะออกตัวเสริมใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ก็คิดว่าแค่นั้นแหละนะครับผม แต่ปรากฏว่า อีกสิบตัว <laughs> อีกสิบตัว มีใครจะไม่อยากได้อะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโหผมแบบผมชอบใจกับตัวเสริมนี้มากเลยตรงที่ว่า โอเคเขาเพิ่มหลาย ๆ อย่างถูกจุดถูกจุดมาก ๆ คือหลายเกมอะตัวเสริมหลายเกมผม แบบผมไม่ค่อยรีวิวหรอกอะไรที่มันเป็นด้านลบช่วงนี้นะ แต่บางครั้งก็มีคนมาถามว่าตัวเสริมเกมนี้ต้องมีไหมครับต้องมีไหมครับอ่ะก็มีหลายเกมที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องมีก็ได้หนึ่งคือถ้าเกิดว่าเกมนั้นมันมีตัวเสริมมา แล้วเราต้องสอนเยอะขึ้นอ่ะ แล้วในการที่สอนเยอะขึ้นเนี่ยมันเพิ่มความยุ่งยากขึ้น แต่ว่าความสนุกมันเท่าเดิมหรืออาจจะน้อยกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเพิ่มมา คือบางเกมมันสนุกเพราะความ simple แบบนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้หมายถึงว่ามันจะต้องเป็น Family Weight เสมอไปบางเกมก็เป็นยูโรหนักๆเลย แต่รู้สึกว่าแบบนี้โอเคอยู่แล้ว มันไม่ควรจะเสริมอะไรมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับ คือ หรือแม้แต่เกม deck building หรือเกมอะไรหลาย ๆ อย่างที่มี character เนาะเราแค่ต้องการความหลากหลายของ character หรือว่าท่าใหม่ ๆ หรือ map ใหม่ ๆ เราต้องการแค่นี้แต่บางบางตัวเสริมก็แบบเพิ่มไม่ตรงจุดไปเพิ่มโมดูลมาเพิ่มความยุ่งยากความซับซ้อนเข้ามาทั้งๆที่ ผู้เล่นไม่ได้ต้องการตรงนั้นอะเข้าใจใช่ไหมแต่อันเนี้ยโอเคเขาเพิ่มทุกอย่างที่ผู้เล่นต้องการจริง ไม่ว่าจะเป็นตัวละครนะครับ มีใครไม่ต้องการบอกเลย มีใครไม่ต้องการ <laughs> ลองใครที่เล่น Spirit Island ทุกคนน่ะ ถ้ามีตัวละครใหม่มา ถามว่าเอาไหม ผมเชื่อได้ว่าทุกคนตอบว่าเอานะครับ อ่าสองคือ ระบบที่เพิ่มมาไม่ได้ยุ่งยาก มันอาจจะมีอะไรให้จำเยอะขึ้นหน่อย แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ซับซ้อนขึ้นอ่ะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นในตรงเนี้ยนะครับ โอเค มีโทเค็นเพิ่มมา อันนี้เห็นหลักๆเลยนะ ในตัวหลักไม่มีถูกไหมถามว่ามันต้องจำเยอะไหม ก็ ก็เนี่ยวางเงี้ยไว้บนโต๊ะก็ไม่ต้องจำแล้ว <laughs> เพราะมันบอกอยู่เลยว่าโทเค็นไหนทำอะไรได้ และไม่ไม่ได้ซับซ้อนเลยนะ ไม่ได้ซับซ้อนเลย รวมถึงความจริงมันจะมีอ่าการ์ด reference อยู่ไหนวะ นี่นี่ แจกผู้เล่นทุกคนอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปดูหลังคู่มือก็ได้ นี่ก็แจกทุกคนไปนะครับ รวมถึงมี action ใหม่คือ isolate เกิดคืออะไรนะ ซึ่งก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ผมอธิบายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า โมดูลที่เพิ่มเข้ามา ไม่ได้ซับซ้อนเลยอ่าแล้วก็ใครที่เล่น Spirit Island ครั้งแรกเนี่ย ที่ร้านผมอ่าผมเปิดร้านใช่ไหมผมก็ยัดโมดูลนี้ไปเลยโทเค็นเพราะผมรู้สึกว่าเออเล่นแล้วมันรู้สึกอินธีมมากยิ่งขึ้น มันไม่ใช่สิ่งที่เพิ่มมาแล้วรู้สึกมัน weird อะแต่มันมันมันทำให้เกมที่ธีมดีอยู่แล้วอะดีกว่าเดิมนะครับ ดีกว่าเดิมเข้าไปอีกอ่ะแล้วสิ่งที่ผู้เล่นชอบอีกก็คือนี่แน่นอนนะครับการ์ดที่เยอะขึ้นในการ์ดท่าที่เยอะขึ้นเนาะเกมไหนที่มีการ์ดมีการทำ combo เนี่ยการที่เพิ่มอะไรตรงนี้เข้ามาเนี่ย คนยังไงก็ชอบ ไม่เหมือนบางเกมที่แบบโอเคเป็นเกมการ์ดทำ combo แต่พอใส่ตัวเสริมต้องเอาการ์ดชุดนี้ออกนะ และใช้การ์ดของชุดตัวเสริมแทน คือกูไม่ต้องการกูไม่ต้องการเซตการ์ดใหม่แต่กูต้องการ combo ใหม่ๆที่แบบเอาเอาเอามารวมกับของเก่าได้ ซึ่งเนี้ย ตอบเขาเรียกอะไรตอบโจทย์ตรงนั้นได้ดีมากๆเลยนะครับรวมถึงอีเวนต์ใหม่การ์ด fear ใหม่หรือแม้แต่การ์ด power ใหม่ที่เล่นกับโทเค็นมากยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้โอเค ในภาคเสริม Branch and Claw ถ้าคุณมี Branch and Claw อยู่แล้วนะ คุณจะรู้สึกว่าโอเคเกาะมัน lively ขึ้นเกาะมันดูมีชีวิตมากยิ่งขึ้น แต่บางทีมันก็ยังรู้สึกแห้งๆ เพราะว่ามันเอาการ์ดอะไปรวมกับตัวหลัก ซึ่งการ์ดของตัวหลักอะเขาเรียกอะไรอะเปอร์เซ็นต์อะเปอร์เซ็นต์ของที่จะจั่วได้การ์ดตัวหลักมันเยอะกว่าตัวเสริมแล้ว เพราะว่าตัว Branch and Claw การ์ดมันเพิ่มมาไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะมากนะ มันทำให้การเล่นกับพวกโทเค็นเนี้ยมันยังไม่เยอะเท่าที่ควรอ่ามันควรจะเยอะกว่านี้นะครับ ภาคนี้ก็เลยเพิ่มเข้ามาเพื่อทำให้เปอร์เซ็นต์การที่เราจะได้เล่นกับโทเค็นพวกนี้เยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเอง รวมถึงตัวละครเนี่ยก็ยังมีตัวละครที่มาเล่นกับโทเค็นพวกนี้มากยิ่งขึ้นนะครับความจริงมันก็มีตัวละครของตั้งแต่ภาค Branch and Claw แล้วแหละที่เล่นกับพวกโทเค็นต่างๆเนาะแต่คือมันก็จะมีแค่ตัว สอง ตัวอ่าแต่นี้มันก็เลยเหมือนแบบเพิ่มทางเลือกให้มากขึ้นเนาะที่จะเล่นกับโทเค็นพวกนี้ได้นะครับผมแล้วก็การเล่น ห้าถึงหก คนถามว่าจำเป็นไหม อันนี้ผมบอกเลยว่า มีก็ดีไม่มีก็ได้ อันนี้มีก็ดีไม่มีก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะเกมนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนเล่นกันคล่องจริง มันคือเกมที่เล่นพร้อมกัน มันเป็นอะไรที่ผมชอบอีกอันหนึ่งนะ คือแบบเคยเล่น เล่นสี่คนอ่ะหูแล้วก็สนุกมาก มันสนุกมากจริงสนุกกว่าสองคนอีกว่าที่เกมแนวเนี้ยมันควรที่จะเล่นสองคนสนุก เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันคิดเยอะ มันต้องมาดู combo เรียงลำดับการ์ดดีๆใช่ไหมอ่าเลือก growth ว่าเราจะเอาอะไรอะไรเงี้ยนะครับ คือมันมีหลาย step ให้เราต้องคิด แต่ปรากฏว่าเฮ้ยเล่นสี่คนมันดันสนุกกว่าสองคนอ่ะ เพราะ ตอนนั้นที่เล่นคือทุกคนเคยเล่นหมดแล้วครับมีคนเดียวไม่เคยเล่นจริง แต่ก็เขาก็ตามได้ไม่ยากนะครับ ก็ทำให้จอนเลือก growth ต่างคนก็ต่างเลือกไปเลยถูกไหมอ่าจะเอา income อะไรแล้วเสร็จแล้วเล่นการ์ดต่างคนต่างเล่นวาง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 แล้วก็มา resolve กันอ่าแต่ละคนก็จะพอ resolve ปุ๊บอ่ะก็เปิดอีเวนต์เปิดดู fear ดูอะไรเนาะเราก็แบบ คือหลาย ๆ อย่างอ่ะมันแทบจะเล่นพร้อมกันได้หรือว่าเฮ้ยมึงกันตรงนี้เดี๋ยวกูเอานี้ไปวางคือมันไม่มี turn order ไงแล้วกลายเป็นว่าพอเราเล่นสี่คนเนี่ยมันทำให้เกิด combo ที่หลากหลายมากกว่าอ่าทำให้เรารู้สึกว่ามันมีมิติมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเล่นสองคนตัวหนึ่งเล่นตัวสายฟ้าตัวหนึ่งเล่นเป็นตัวหินมันก็มีแค่ตีกับกันอ่ะแต่พอเราเล่นสี่คนมันมันมีอะไรเพิ่มมากขึ้น มีมิติใหม่ๆ มีการย้ายบ้านเห็ดเพิ่มบ้านเห็ดได้จากไอตัวที่มันเล่นกับบ้านเห็ดหรือตัวที่เล่นกับสัตว์ก็แบบ control สัตว์ต่างๆเพราะตัวอื่น control ไม่ได้ต้องมาพึ่งอีเวนต์แต่ตัวนี้มันสามารถควบคุมสัตว์ได้ควบคุมสรรพสัตว์ทำให้ไปช่วยทำ damage ในจุดต่างๆ ได้อะไรเงี้ยนะครับผมซึ่ง ดีนะดีแต่เล่นหกคนยังไม่เคยแต่รู้สึกว่าเออมันมีเพิ่มมาก็โอเคเดี๋ยวน่าจะลองถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะลองเล่นหกคนดูก็น่าจะมันขึ้นไปอีกแบบนะครับจะมันหรือเปล่าไม่รู้นะก็ต้องรอดูกันนะครับผมก็เพราะนั้นครับเกมนี้ครับไม่ใช่เกมนี้ตัวเสริมนี้นะครับ Spirit Island Jagged Earth นะครับ Zemaki Gaming ครับให้เป็นตัวเสริมที่ยอดเยี่ยมครับอ่าตัวเสริมที่ Amazing นะครับ Amazing นะครับคือ ถ้าคุณเป็นแฟน Spirit Island อ่ะไม่มีเหตุผลที่ให้พลาดเกมนี้เลย มีเหตุผลเดียวที่คุณจะพลาดคือคุณไม่มีตังค์ <laughs> เออจริงเหตุผลนี้พลาดได้หมดแหละนะครับผมแต่ถ้ามีตังค์เนี่ยหรือเราสามารถซื้อได้สามารถหาได้เนี่ย ยังไงก็ต้องมี อันนี้ย้ำเลยยังไงก็ต้องมี Branch and Claw ถามว่าต้องมีไหมอันอันนั้นไม่มีก็ได้นะอันนั้นข้ามไปก็ได้เพราะว่าทุกอย่างที่อยู่ใน Branch and Claw เนี่ยมันมีอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นคุณจะอยากได้ตัวละครใน Branch and Claw มาเพิ่มด้วยก็สามารถไปซื้อเพิ่มได้นะนะครับแล้วก็ตัวนี้ถ้ายังหาไม่ได้เนี่ยก็สนับสนุนสปอนเซอร์ผมได้นะครับนั่นคือร้าน Fun House นั่นเองนะครับก็ลองทักเพจไปดูนะหรือถ้าสะดวกกับร้านประจำคุณนะครับทาง Shopee ไม่ว่าจะเป็น B-Wish หรือ Mean Book เนี่ยก็สามารถไปอุดหนุนเขาได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะสองร้านนี้ก็เป็นสปอนเซอร์ของ Zemaki Gaming อยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับก็ขอบคุณที่ตามรับชมกันครับก็ขอลาไปกับ น้อนแมวที่เพิ่งเดินมาแล้วก็มานอนบนกล่องอย่างสบายใจครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้